โยสวีดัสสวัสดี ท่านผู้ชมทุกคนที่กำลังดูช่อง Hi Studio อยู่ ตอนนี้เราอยู่ในคลิปเกร็ดเรื่องน่ารู้และสิ่งที่คุณอาจพลาดใน Murder Drone EP 7 และผมขออธิบายก่อนว่าทำไมเราถึงไม่อัดคลิปเกม PC แม่งยังไม่มา โอเคสำหรับ meena นะครับผม PC เขายังไม่มา หรือว่าคอมเขายังไม่มานั่นแหละ ไปเข้าคลิป เอาเข้าดิเว้ย ตอนที่มิเชลกำลังพาตัวเยวาไปในโบสถ์นะครับผมเราก็จะเห็นว่าเซนติเนลได้หายไปจากโซ่ที่ล่ามเอาไว้ ซึ่งผมคิดว่าซินได้ปล่อยตัวไป อย่างที่สองนะครับ หลายคนก็น่าจะรู้อยู่แล้ว แต่สำหรับคนที่ดูแล้วงง ซินกำลังฉายภาพอยู่นะครับ เราจะเห็นได้ว่ามันมีหัวหน้าสองคน ผมไม่รู้นะว่ามันใช่หัวหน้าจริงๆหรือเปล่า แล้วก็นั่นแหละสมอลเล่ไป อย่างต่อไปนะครับผมมันก็จะเกี่ยวกับไอ้พวกเนี่ยไอ้กระดาษพวกเนี้ย เดี๋ยวผมจะ slow ให้นะ กระดาษอันแรกก็จะเกี่ยวกับแม่อูซี่ ซึ่งมันแปลได้อย่างนี้ครับ เนื่องจากขาดความคืบหน้าในหน่วยแซน 48 ทีม 60 06 ลิลี่จึงได้รับมอบหมายให้พยายามกู้คืน USB ที่ไม่ปลอดภัยของ 002 อีกครั้ง 606B วันที่คาดว่าจะเสร็จคือ 27 กันยายน เวลา 11:59 นาที และด้านล่างของกระดาษอันแรกก็จะแปลว่า จะตายทั้งหมดและเกือบจะปล่อยมันมาอีกครั้ง <laughs> เราค่อนข้างบ้าแต่ส่วนใหญ่กลัวเรื่องนั้น ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะหมายถึงอะไรนะใน Google Translate แต่ช่างมันไปเรื่องต่อไป ในเรื่องต่อไปนี้นะครับผมมันจะเกิดการ <laughs> Break the Fourth Wall ของอูซี่ขึ้น เดี๋ยวผมย้อนให้ดูใหม่ อย่างที่ 5 ตอนที่เอ็นกำลัง flashback โดยซิน คุณจะเห็นได้ว่ามันมีแอดมิน Object Deny ได้โปรดติดต่อแอดมิน Dark F Wolf 17 ซึ่งมันคุณก็น่าจะรู้อยู่แล้วว่านั่นคืออูซี่ที่แฮกเข้าไปในสมองเอ็นตอน EP 5 คุณจะสังเกตได้ใน intro ว่าเขาได้ลบ V ออกไปจาก intro แล้ว ซึ่งก็ Rest in Peace ข้อที่ 7 ทั้งแม่อูซี่และอูซี่ชอบเพลงแนว breakcore เหมือนกัน ฟังไม่เชื่อฟัง ต่อมาจากข้อเมื่อกี้นะครับผม ซึ่งอูซี่ก็ได้ดูอดีต ซึ่งเธอก็น่าจะเห็นสิ่งที่ไม่ควรเห็น ไม่เชื่อดูสีหน้า ขอคัดเบรกนะครับผม ตอนนี้เรามีข่าวดีจะมาบอก ในที่สุด ในที่สุด
พ่ออูซี่ก็ถือปืนเป็น
โอ้ my gosh อย่างต่อไปนะครับผม เทสซ่าไม่ใช่เทสซ่ามาตั้งแต่แรก นางคือซินที่ปลอมตัวมา หรือว่า spy นั่นแหละ spy ในทีมฟอร์เทส2อ่ะ รู้กันเนาะ อย่างที่11นะครับผม วิธีการต่อสู้กับคนที่โดนซินสิง คือการทำให้นางเหวอ
Uzi Dorman. Those things killed your frickin' mother!
เจมีโอกาสกลายเป็นงูอนาคอนด้ารอบที่2นะครับผม <laughs> อย่างต่อไปนะครับผมอูซี่ไม่ได้ตายแค่อยู่ในอวกาศอันกว้างขวาง และผมไม่รู้ด้วยว่านางจะมี comeback หรือไม่ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงไปก่อนนะครับผม ไว้เจอกันโอกาสหน้าจากเราทีมงาน Hi Studio ถึงแม้ว่าจะมีแค่2คนนะ